สวัสดีครับเรื่องเด็ด 7 ยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวครบรอบ 55 ปีสุดช็อกโลกเกาหลีเหนือพิชิตอิตาลี ชาติยุโรปและอเมริกาใต้ครองความยิ่งใหญ่ในฟุตบอลโลกมานานพวกคุณไม่ได้เป็นตัวแทนของประเทศเราเท่านั้นแต่ยังแบกความหวังของชาวเอเชียและแอฟริกาอีกด้วยผมอยากเห็นพวกคุณชนะสัก 1-2 นัดให้ทุกคนสมหวังและจะได้ไม่มีใครดูถูกชาวเอเชียอย่างพวกเราอีกต่อไปนี่คือสิ่งที่คิมอิลซุงครับผู้นำประเทศของเกาหลีเหนือได้ให้โอวาทกับนักกีฬาทีมชาติเกาหลีเหนือก่อนไปเตะฟุตบอลโลก 1966 ที่อังกฤษครับ ย้อนกลับไปกันในทศวรรษที่ 1960 ครับประเทศเกาหลีเหนือเนี่ยเพิ่งจะผ่านพ้นวิกฤตสงครามมาได้ไม่นานนะครับสภาพบ้านเมืองครับอยู่ในระยะการฟื้นฟูแต่ในวงการฟุตบอลของเกาหลีเหนือนั้นได้สร้างความฮือฮาครั้งยิ่งใหญ่มากๆครับเมื่อผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้ที่สุดนะครับในปี 1966 ที่อังกฤษทั้งที่ในทีมเนี่ยไม่มีนักฟุตบอลอาชีพอยู่เลยโดยผู้เล่นในทีมส่วนใหญ่เนี่ยเป็นข้าราชการทหารและก็ตำรวจที่เล่นฟุตบอลเป็นกิจกรรมยามว่างหลังเลิกงานเท่านั้นครับ การแข่งขันฟุตบอลโลก 1966 นะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็ ชาติจากเอเชียเนี่ยได้โควต้ารอบสุดท้ายเพียงแค่ครึ่งทีมเท่านั้นครับเพราะตัวแทนจากเอเชียจะต้องไปเพลย์ออฟกับตัวแทนจากทวีปแอฟริกาเพื่อชิงตั๋วใบสุดท้ายแต่ว่าบรรดาชาติในแอฟริกาทั้งหมดต่างถอนตัวออกไปเนื่องจากไม่พอใจฟีฟ่าที่ให้โควต้าทวีปตัวเองนั้นมันน้อยเกินไปนะครับเกาหลีเหนือก็เลยเข้าสู่รอบสุดท้ายเป็น1ใน16ทีมในตอนนั้นนะครับผมโดยการแข่งขันเนี่ยก่อนจะจับสลากครับมีการแบ่งทั้งหมด4โถนั่นแหละครับผมโถแรกเนี่ยก็เป็นบราซิลแชมป์เก่าครับในปี 1962 อาร์เจนตินาชิลีและก็อุรุกวัยครับโถ2เป็นเจ้าภาพครับอังกฤษฮังการีสหภาพโซเวียตและก็เยอรมันตะวันตกโถที่3เนี่ยฝรั่งเศสโปรตุเกสสเปนและก็อิตาลีโถที่4ครับบัลแกเรียเม็กซิโกสวิตเซอร์แลนด์และก็เกาหลีเหนือนะครับการแข่งขันนะครับก็มีการแบ่งสายกันออกมาครับกลุ่มแรกเนี่ยก็เป็นอังกฤษสามารถคว้าแชมป์กลุ่มนะครับที่2ก็เป็นอุรุกวัยกลุ่มที่2เนี่ยก็เป็นเยอรมันตะวันตกคว้าแชมป์กลุ่มครับที่2ก็เป็นอาร์เจนตินากลุ่มที่3นะครับโหเกิดเหตุการณ์สุดช็อกเลยนะครับผมโปรตุเกสก็สามารถเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่มได้ที่2เป็นฮังการีส่วนที่3เนี่ยกลายเป็นแชมป์เก่าอย่างบราซิลนะครับตกรอบไปอย่างสุดช็อกครับชนะได้เพียงแค่1เกมแล้วก็แพ้ไป2เกมทำให้ตกรอบไปนะครับผมต้องบอกว่าช็อกโลกมากๆมาต่อที่กลุ่มที่4ครับที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ครับไฮไลท์สุดๆเลยนะครับทีมเต็งเข้ารอบครับแน่นอนครับว่าคืออิตาลีแชมป์โลก2สมัยณเวลานะครับในปี 1934 แล้วก็ 1938 นำทีมโดยคู่หูมิดฟิลด์ระดับโลกอย่างจานี่ริเวราและก็ซานโดรมาโซล่านะครับอีกหนึ่งทีมคือสหภาพโซเวียตนะครับก็ถือว่าเป็นทีมเต็งเหมือนกันนะครับที่จะเข้าสู่รอบต่อไปโซเวียตเนี่ยได้เหรียญทองโอลิมปิกเมื่อปี 1956 แล้วก็เป็นรองแชมป์ยุโรปมาเมื่อ 2 ปีที่แล้วในตอนนั้นในปี 1964 และก็นำทัพมาโดยไอ้ปลาหมึกยักษ์อย่างเลฟยาชินสุดยอดนายทวารแห่งยุคในตอนนั้นส่วนชิลีครับก็ดูดีเลยนะครับเรื่องของ basic ฟุตบอลสไตล์ลาตินอเมริกาเพิ่งจะคว้าอันดับ 3 จากฟุตบอลโลกในปี 1958 มาด้วย ทางด้านของเกาหลีเหนือของเราครับก็ดูแล้วเนี่ยเป็นสมันน้อยให้เขาเชือดอย่างแน่นอนนะครับผมโดยอิตาลีเนี่ยนำทัพมาโดยเอ็ดมอนโดฟาบรีครับมีนักเตะฝีเท้าดีๆมากมายครับผู้จัดการทีมคนนี้มีให้เลือกสรรมากมายส่วนเกาหลีเหนือครับอย่างที่บอกไปครับว่าไม่มีนักฟุตบอลอาชีพอยู่เลยโดยผู้เล่นในทีมเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นข้าราชการทหารแล้วก็ตำรวจที่เล่นฟุตบอลยามว่างเท่านั้นนะครับเกมแรกเนี่ยเกาหลีเหนือก็แพ้เลยครับแพ้ต่อโซเวียตไป 3-0 หลายคนก็คิดว่าเรียบร้อยจ้าโซเวียตได้ไปแล้ว2คะแนนอิตาลีเกมแรกก็ผลงานดีครับชนะชิลีไปได้ 2-0 คราวนี้ครับมาถึงเกมที่ 2 เกาหลีเหนือครับเจอกับทีมชาติชิลีนะครับผมและก็สามารถเสมอกับชิลีได้ครับจากการทำประตูของปาร์คซุงซินนะครับนี่คือฮีโร่ของชาติครับประตูแรกในฟุตบอลโลกและอาจจะเป็นประตูเดียวของเกาหลีเหนือเลยก็เป็นไปได้นะครับส่วนอิตาลีครับดันไปแพ้ต่อโซเวียต 1-0 เฉยเลยนะครับทำให้เกาหลีเหนือเนี่ยพอมีลุ้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าเกมแรกไปเสมอถ้าเกมที่2เกิดที่จะสู้ยิบตาและก็ชนะอิตาลีได้เนี่ยพวกเขามีโอกาสเข้าสู่รอบต่อไปแต่ก็รู้ว่ามันยากแต่รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองกันสักหน่อยนะครับผมมาถึงเกมสุดท้ายก็แฟนบอลอิตาลีเนี่ยก็ต่างมาว่าโอ้สบายผ่านฉลุยแน่นอนเจอกับเกาหลีเหนือลูบปากแล้วนะครับซึ่งเมื่อเริ่มเกมมาครับทัพอาซูรี่เนี่ยกับบุกหนักทันทีและก็มีโอกาสหลายต่อหลายครั้งครับแต่ว่าก็ยังขึ้นนำไม่สำเร็จนะครับแต่อิตาลีเนี่ยต้องเหลือผู้เล่นเพียงแค่10คนตั้งแต่ต้นเกมนะครับเมื่อจิอาโคโม บาลกาเรรีครับกองหลังกัปตันทีมของทีมเนี่ยสกัดบอลพลาดจนตัวเองเนี่ยบาดเจ็บซะเองแล้วก็ต้องออกไปจากสนามซึ่งพอเจ็บปุ๊บก็จบเลยครับกฎในเวลานั้นเนี่ยยังไม่อนุญาตให้มีการเปลี่ยนตัวเข้ามาได้ถ้าเจ็บไปหรือยังไงก็แล้วแต่ต้องเล่นเท่านั้นเกาหลีเหนือก็เอาแล้วครับคราวนี้มีตัวมากกว่า1คนกัปตันทีมของอิตาลีไม่อยู่แล้วด้วยเป็นช่วงโอกาสของเกาหลีเหนือครับได้ใจมากแล้วตัวผู้เล่นก็มากกว่าและก็จากนั้นมาครับเกาหลีเนี่ยเริ่มที่จะครองเกมบุกได้มากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงนาทีที่41ครับก็ได้ประตูขึ้นนำจากการยิงของปาร์คดูอิกนั่นเองนะครับผมในตอนนั้นท่ามกลางความดีใจของชาวโสมแดงทั้งประเทศและก็ชาวเอเชียเต็มไปหมดครับรวมไปถึงท่านผู้นำอย่างคิมอิลซุงครับที่ฟังวิทยุรายงานสดการแข่งขันในคราวนั้นแม้ว่าจะเป็นเวลาเที่ยงคืนในเกาหลีเหนือแล้วก็ตามแต่ โอ้โหผู้นำก็บอกว่าเอาวะมีโอกาสชนะและคิดว่าน่าจะทำได้สุดท้ายเกาหลีเหนือก็ผลงานดีจริงๆครับในเกมนั้นหลังจากนั้นมาครับที่อิตาลีเนี่ยโดนทำประตูขึ้นนำไปพยายามทุกวิถีทางที่จะตีเสมอให้ได้แต่ว่าแนวรับโสมแดงเกาหลีเหนือทีมนี้รวมไปถึงรีชางเมียงครับนายทวารดาวรุ่งวัย19 ปีในตอนนั้นโชว์ super save ป้องกันแบบอุตลุดป้องกันได้ไว้ทั้งหมดนะครับจบเกมเกาหลีเหนือพลิกล็อกครับชนะอาซูรีอิตาลีไปได้1-0สร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายได้สำเร็จในตอนนั้นพร้อมกับเขี่ยอิตาลีตกรอบแรกไปแบบสุดช้ำและก็ช็อกโลกกันไปตามๆกันนะครับซึ่งเกมนั้นเนี่ยเตะกันที่ไอร์ซัมพาร์คนะครับที่สนามของมิดเดิลสโบร์ภายใต้สักขีพยาน 17,829 คนนะครับส่วนอีกหนึ่งเกมนี้ก็ถือว่าผลเป็นใจด้วยครับสหภาพโซเวียตเนี่ยสามารถเอาชนะชิลีไปได้2-1 ที่โลเกอร์พาร์คที่ซันเดอร์แลนด์นั่นเองครับสุดท้ายเนี่ยทางด้านของโซเวียตกลายเป็นจ่าฝูงเกาหลีเหนือครับเข้ารอบเป็นที่2ของกลุ่มครับ2นัดมี3คะแนนนั่นเองครับเกาหลีเหนือครับพอเข้ามาสู่รอบ8ทีมในฐานะที่2เนี่ยก็มาเจอกับแชมป์กลุ่มอย่างโปรตุเกสนะครับผมก็ถือว่าโหเจองานหนักครับเตะที่กูดิสันพาร์คครับที่เมืองลิเวอร์พูลในตอนนั้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นศึกมันมากๆครับแต่ว่าเกมเนี่ยเริ่มไม่ถึง1นาทีครับปาร์คซุงซินครับคนที่ทำประตูชิลีเนี่ยทำประตูให้กับเกาหลีเหนือนั้นขึ้นนำไปก่อน1-0แบบสุดช็อกครับนักเตะเกาหลีโค้ชเกาหลีแฟนบอลเกาหลีแฟนบอลเอเชียเนี่ยต่างคิดเลยครับเอาเว้ยมีโอกาสหักปากกาเซียนอีกครั้งหนึ่งมาถึงนาทีที่22ครับก็เป็นลีดองวูนครับทำได้อีก1ประตูนำเป็น 2-0 จากนั้นครับอีก3นาทีต่อมาครับเป็นยางซุงกุ๊กครับยิงได้นาทีที่25 นาทีผ่านไปครับเกาหลีเหนือขึ้นนำไปแล้ว3-0ช็อกกันไปตามๆกันครับแต่ว่าหลังจากนั้นครับผ่านมาอีกเพียงแค่2นาทีครับยูเซบิโอครับสุดยอดนักเตะทีมชาติโปรตุเกสมาเหมาคนเดียวต่อจากนั้นครับนาทีที่27จุดโทษนาทีที่43แล้วก็เปิดครึ่งหลังมายิงในนาทีที่56แล้วก็อีก3นาทีต่อมาครับจุดโทษนาทีที่59แล้วก็ก่อนที่จะเป็นการปิดฉากของโชเซ่อากุสโตนาทีที่80โปรตุเกสกลับมาชนะได้5-3นะครับผมถึงแม้ว่าเกมนั้นเนี่ยโอ้โหแฟนเกาหลีเหนือจะรู้สึกเสียดายยังไงก็แล้วแต่ครับแต่ว่ามุงลีฮุนนะครับผู้จัดการทีมในยุคนั้นเนี่ยก็ทำได้อย่างเต็มที่แล้วนะครับอย่าลืมนะครับว่าเกาหลีเหนือในชุดนั้นเนี่ยไม่มีนักเตะอาชีพเลยแม้แต่คนเดียวเป็นตำรวจเป็นทหารเป็นข้าราชการบางคนยังเป็นเด็กๆอยู่เลยด้วยซ้ำมาเตะ ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับแล้วก็จบลงด้วยชัยชนะของโปรตุเกสไปเกาหลีเหนือเนี่ยถึงแม้จะแพ้แต่ถูกพูดถึงอย่างมากนะครับว่ามีใจเป็นยอดนักสู้มากๆและการแข่งขันในรายการนี้ครับจบลงยูเซบิโอครับที่ยิงคนเดียวในเกมนั้นเนี่ย4ประตูกลายเป็นดาวซัลโวของทัวร์นาเมนต์ครับซัดไป9ประตู ส่วนด้านของปาร์คซุงซิงทำไป 2 ประตูนะครับผมยิงมากกว่าเปเล่และก็การินชาซะอีกนะครับผมที่3เนี่ยเป็นโปรตุเกสนะครับชนะโซเวียตไปได้ 2-1 ส่วนแชมป์โลกในปีนั้นเป็นอังกฤษนะครับสามารถเอาชนะเยอรมันตะวันตกไปได้ 4-2 จากแฮตทริกของเจฟส์เฮิร์ตนั่นเองนะครับผมและนี่ครับก็เป็นเรื่องราวเมื่อ 55 ปีที่แล้วนะครับที่ทัพโสมแดงทีมนี้สร้างเซอร์ไพรส์สุดช็อกโลกนะครับก็ถือว่าวันนี้เนี่ยเอามาเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะครับแฟนอิตาลีเนี่ยอาจจะรู้สึกช้ำเนื้อช้ำใจรู้สึกเสียดายกับการแพ้จุดโทษให้กับเกาหลีใต้เมื่อปี 2002 นะครับผมต้องบอกว่าโอ้โหหลายคนน่าจะจดจำกันได้เป็นอย่างดีแต่ว่าการแพ้เกาหลีเหนือในคราวนั้นต้องบอกว่าพวกเขา พลาดท่าแพ้จริงๆนะครับการที่เล่นกับเกาหลีใต้ในคราวนั้นในปี 2002 เนี่ยอาจจะโดนไบรอนโมเรโนโกงไปบ้างเป่าไม่ดีไปบ้างแต่เกาหลีเหนือในคราวนั้นเกาหลีเหนือทำผลงานได้ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับผมคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของครบรอบ 55 ปีสุดช็อกโลกเกาหลีเหนือพิชิตอิตาลี เรื่องเด็ด 7 ยับกับชนะของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ